สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SnapTech Review กับพี่ใหญ่กฤตดาเสมมงคลเลิศครับ รายการในตอนนี้จะเป็นตอนของเลนส์ Sigma สิบหก ยี่สิบแปดมิลลิเมตร f สองจุดแปด DG DN เขาเป็นเลนส์ Ultra Wide Zoom สำหรับกล้อง Mirrorless Full Frame นะฮะ ซึ่งทำออกมา สอง เมาส์ครับ ก็คือเมาส์ Sony ที่เป็น E-mount กับ L-mount ซึ่งตัว L-mount เองเนี่ย ตอนนี้ก็จะมี Sigma มี Panasonic แล้วก็มี Leica ที่ใช้เป็น L mount นะครับ แล้วก็แน่นอนครับ เมื่อตัวเลนส์เขาสามารถใช้งานกับกล้อง Full Frame ได้ เขาก็ใช้งานกับกล้อง เอ พี เอส ซี ได้ด้วย ตัวเลนส์ตัวนี้เองเนี่ยนะฮะเขาจะอยู่ในซีรีส์ Contemporary ของ Sigma ครับ ซึ่งซีรีส์นี้เองเนี่ยเขามีคอนเซปต์เรื่องของขนาดของตัวเลนส์ที่เล็ก แล้วก็มีความคล่องตัวรวมถึงน้ำหนักที่เบานะฮะ แต่ว่ายังคงไว้ในเรื่องของคุณภาพของภาพทำให้เลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์ Ultra Wide Zoom f สองจุดแปด ที่มีขนาดเล็กมากๆครับ คือน้ำหนักของเขาอยู่แค่ สี่ร้อยห้าสิบ กรัมเท่านั้นเอง ซึ่งถ้าเทียบกับเลนส์ Ultra Wide Zoom f สองจุดแปด สำหรับกล้อง Full Frame ตัวอื่นเนี่ยเลนส์ตัวนี้ถือว่าน้ำหนักเบามาก วัสดุของตัวเลนส์ครับทำจาก Thermally Stable Composite หรือตัวย่อของเขาก็คือ ที เอส ซี ซึ่งเป็นวัสดุที่ทนต่อการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ เป็นวัสดุที่ Sigma เนี่ยชอบเอามาทำตัว body ของเลนส์ ข้อดีของเขาก็คือว่าเวลาที่เราใช้ในที่ร้อนจัดหรือว่าอากาศเย็นจัดเนี่ย ตัวเลนส์จะมีการเปลี่ยนแปลงขนาดน้อยมากนะฮะทำให้ตัวเลนส์ยังสามารถที่จะได้ความคมชัดของภาพอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าเราจะเอาไปใช้ใน condition แบบไหน บนตัวเลนส์ของเขาเองเนี่ยนะครับก็จะมีแหวนสำหรับการปรับโฟกัสอยู่ด้านหน้า แล้วก็มีแหวนสำหรับการปรับซูม ซึ่งอันนี้เนี่ยต้องบอกว่าน้ำหนักแหวนทั้งสองอันเนี่ยค่อนข้างที่จะหนืดกำลังดีเลยครับ คือไม่ลื่นเกินไปแล้วก็ไม่แน่นเกินไป อีกอย่างหนึงก็คือว่าเลนส์ตัวนี้เองเนี่ยเขาเป็นเลนส์ internal zoom คือไม่ว่าเราจะซูมเข้าซูมออกเนี่ยนะครับ ตัวเลนส์จะไม่มีการยืดหด ซึ่งตรงนี้เองก็ช่วยให้เวลาที่เราเอาตัวเลนส์ไปขึ้น gimbal เนี่ยไม่ต้องห่วงมากเรื่องของ balance เพราะว่าตัวเลนส์จะไม่มีการยืดหด รวมถึงเวลาที่เราถ่ายใกล้ๆ ก็ไม่ต้องกลัวว่าหน้าเลนส์เนี่ยเขาจะมีการไปกระแทก หรือว่าเวลาที่เลนส์ยืดออกมาแล้วก็หดเข้าไปเนี่ยมันจะมีการดูดฝุ่นเข้าไปนะฮะพวกเลนส์ที่เป็น internal zoom ก็จะได้เปรียบตรงนี้ แล้วก็ด้านข้างของตัวเลนส์ครับเขาก็จะมีสวิตช์เป็น auto focus กับ manual focus มีอยู่สวิตช์อันเดียวนะฮะตัวเมาส์เลนส์ของเขาครับเป็นเมาส์โลหะแข็งแรงทนทาน คือเอาไปใช้งานทำงานได้สบายๆรวมถึงว่าเขามีซีลที่เป็น weather seal ด้วยนะฮะหน้าเลนส์ของเขาครับจะมีขนาดอยู่ที่ เจ็ดสิบสองมิลลิเมตรแล้วก็ตรงหน้าเลนส์เนี่ยถ้าสังเกตดีๆ เขาจะทำเป็นสีดำด้าน ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยทาง Sigma บอกว่าจงใจทำแบบนี้เพราะว่ามันลดการสะท้อนแสง เวลาที่เราใส่ฟิลเตอร์เนี่ยนะครับตัวหน้าเลนส์หรือว่าตัวหนังสือเนี่ยก็จะไม่มีการไปสะท้อนตัวฟิลเตอร์ ช่วยลดเรื่องของ ghost เรื่องของ flare แล้วก็ตัวเลนส์ครับมี hood มาให้เป็น hood ทรงกลีบดอกไม้ด้วยครับ มาคุยเรื่องของโครงสร้างชิ้นเลนส์กันบ้างนะครับสำหรับเจ้าเลนส์ตัวนี้เองเนี่ยเขามีชิ้นเลนส์ข้างในถึง สิบหก ชิ้น จัดกลุ่มเป็น สิบเอ็ด กลุ่มเลนส์แล้วก็ใน สิบหก ชิ้นเองเนี่ยนะครับมี เก้า ชิ้นที่เป็นชิ้นเลนส์พิเศษ เรียกว่าชิ้นเลนส์พิเศษนี้จัดเต็มมาให้จริงๆนะคือเขามีชิ้นเลนส์ที่เป็น เอฟ แอล ดี เนี่ยถึง ห้า ชิ้น แล้วก็เป็น Aspherical อีก สี่ ชิ้น รวมถึงมีการเคลือบผิวเลนส์ที่เรียกว่า Super Multi Layer Coating นะฮะซึ่งอันนี้เองเนี่ยนะครับทาง Sigma ก็บอกว่าที่ใส่ชิ้นเลนส์พิเศษแบบจัดเต็มมาแบบนี้รวมถึงการเคลือบผิวเลนส์นะฮะเพื่อให้เราได้คุณภาพของภาพที่ดีที่สุด แก้ความผิดพลาดของภาพไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ distortion ในเรื่องของความผิดเพี้ยน เรื่องของสีแล้วก็เรื่องของ ซี เอ นะฮะหรือว่าขอบม่วง รวมถึงเรื่องของ coating แล้วก็ flare เนี่ยนะครับ พวกชิ้นเลนส์พิเศษพวกนี้ก็จะแก้ให้เราได้ภาพที่ดีที่สุดอยู่ตลอดเวลา เรื่องของกลีบรูรับแสงครับ ตัวเลนส์มีกลีบรูรับแสงทั้งหมด เก้า กลีบเป็นแบบ rounded diaphragm ก็คือไม่ว่าเราจะปรับรูรับแสงที่ f เท่าไหร่ก็ตามเนี่ยนะครับรูรับแสงที่เราได้ก็จะกลมอยู่ตลอดเวลา แล้วก็เลนส์ตัวนี้ครับ แน่นอนเป็น f สองจุดแปด ตลอดช่วงก็คือไม่ว่าเราจะซูมที่ สิบหก มิลหรือที่ ยี่สิบหก มิลลิเมตรรูรับแสงที่เปิดได้กว้างสุดก็คือ f สองจุดแปด ส่วนรูรับแสงแคบสุดครับจะอยู่ที่ f ยี่สิบสอง การขับเคลื่อนชิ้นเลนส์กันบ้างนะฮะตัวเลนส์ตัวนี้เนี่ยเขาขับเคลื่อนชิ้นเลนส์ด้วยระบบ Stepping Motor ให้ความรวดเร็วในการโฟกัสรวมถึงให้ความเงียบในการทำงาน เรียกว่าเวลาที่เขาโฟกัสเองเนี่ยนะครับถ้าเราไม่ได้เอาหูมาแนบเลนส์เนี่ยนะแทบจะไม่ได้ยินเสียงเลย เพราะฉะนั้นตรงนี้เวลาที่ใครจะเอาไปถ่ายวิดีโอ หรือว่าใช้งานในที่เงียบๆ อย่างเช่นการถ่ายในโบสถ์เนี่ยนะครับก็สามารถทำงานได้สบายๆ ระยะโฟกัสใกล้สุดของตัวเลนส์ครับอยู่ที่ ยี่สิบห้า เซนติเมตรซึ่งถือว่าค่อนข้างที่จะใกล้เลยทีเดียวครับ เวลาที่เราจะเอาไปถ่ายสินค้าถ่ายอาหารเนี่ยตรงนี้ไม่มีปัญหา เรื่องของระบบโฟกัสเขาก็รองรับการทำงานของตัวกล้องเต็มระบบ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Face Detection หรือว่าระบบพวก Tracking ต่างๆนะครับตัวเลนส์ตัวนี้ก็สามารถทำงานร่วมกับตัวกล้องได้อย่างไม่มีปัญหาครับ มาเรื่องของภาพที่ได้กันบ้างครับ ความคมชัดของตัวเลนส์เนี่ยนะฮะเขาทำออกมาได้ดีเลยฮะไม่ว่าจะเป็นที่ สิบหกมิลลิเมตรหรือที่ ยี่สิบแปดมิลลิเมตรเนี่ยเราเปิด เอฟ สองจุดแปด ในส่วนของกลางภาพนี่เรียกว่าคมกริบครับ ส่วนขอบภาพเองเนี่ยมีอาการ drop ลงไปบ้าง ซึ่งเท่าที่พี่ใหญ่ลองเนี่ยนะฮะแนะนำว่าหรี่ลงไปสัก เอฟ ห้าจุดหก เนี่ยเราจะได้ขอบภาพที่มีความคมชัดมากขึ้น หรืออยากจะให้ภาพที่มีความคมตั้งแต่แบบขอบถึงขอบเนี่ยนะฮะพี่ใหญ่แนะนำว่าใช้สัก เอฟ แปด ขึ้นไป ในเรื่องสีสันครับตัวเลนส์ตัวนี้เนี่ยทำออกมาได้ดีฮะให้สีตรง contrast ดี ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นสไตล์ของเลนส์ Sigma อยู่แล้ว รวมถึงเรื่องของการเก็บรายละเอียดในที่มืดหรือส่วนสว่างเนี่ยนะครับ ถือว่าผ่านนะตัวนี้นี่ทำคะแนนออกมาได้ดีเลยสำหรับเรื่องของขอบมืดครับก็ต้องบอกว่าเวลาที่เราถ่ายใช้ เอฟ สองจุดแปด เนี่ยออกมาค่อนข้างชัดเจน โดยเฉพาะตอนที่เราถ่ายพื้นที่ที่มีส่วนสว่างเยอะๆอยู่ตรงขอบภาพ อย่างเช่นการถ่ายภาพท้องฟ้าหรือกำแพงสีขาว แต่ถ้าเราหรี่ค่ารูรับแสงลงมาสัก เอฟ สี่ เนี่ยนะครับ ขอบมืดหรือว่า vignetting เนี่ยก็จะลดลงไป ในส่วนของแฉกไฟครับ ตัวเลนส์เองเนี่ยนะครับจะให้แฉกไฟเริ่มมาที่ เอฟ แปด แต่ถ้าอยากได้แฉกไฟสวยๆครับ พี่ใหญ่แนะนำว่าใช้สักประมาณ เอฟ สิบหก หรือ เอฟ ยี่สิบสอง ฮะสำหรับเรื่องของ flare เองเนี่ยเท่าที่ได้ทดสอบเจ้าเลนส์ตัวนี้ก็ต้องบอกว่ามี flare มาบ้างเวลาที่เราย้อนแสงตรงๆ แต่โดยรวมเองเนี่ยพี่ใหญ่ถือว่าเขาคุมแสง flare ได้ค่อนข้างดีเลย กับค่าตัวของเลนส์อยู่ที่ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทสำหรับเลนส์ Ultra Wide Zoom เอฟ สองจุดแปด ตลอดช่วง Full Frame พี่ใหญ่ถือว่าเจ้าเลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์ที่คุ้มค่ามากๆ เราได้เลนส์คุณภาพดี มีความคม มีความเร็วในการโฟกัสทำงานได้ดีทั้งภาพนิ่ง แล้วก็วิดีโอรวมถึงน้ำหนักของตัวเลนส์ที่ค่อนข้างเบาเมื่อเทียบกับเลนส์ในระดับเดียวกัน และทั้งหมดนี้คือตัวเลนส์ Sigma สิบหก ยี่สิบแปด f สองจุดแปด dg dn ขอบคุณสำหรับการรับชมรายการในตอนนี้ครับ อย่าลืมกด subscribe YouTube Channel SnapTech Zone แล้วก็กดไลค์ Facebook Fanpage SnapTech Zone ด้วยนะครับ พี่ใหญ่ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ